สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทำอันนี้อะไรวะอะไรวะเนี่ย โอ้ยอย่างวะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำแอนิเมชันนะฮะ หาแล้วกัน หาแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม อู้ นี่คือ OC ของผมเองนะฮะ และนี่ก็คือ OC ของหนูเองนะคะ มาตอนไหนวะ โอเคกูพูดคนเดียว โอเค <laughs> วันนี้ผมจะมาสอนทำแอนิเมชันนะครับผมวันนี้คลิปดีกาไม่มีอะไรมากกันนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่สอนแอนิเมชันทำแอนิเมชันเฉยๆ โอเคนะครับ ขี้เกียจทำว่ะ ไม่ค่อยมีอารมณ์จะทำ อันนี้ความเร็วเท่านี้เนาะแล้วก็เรา ขยายกล้องนิดหน่อย นิดหน่อยนะครับผม นะครับผมกูกำลังอัดใช่ไหมเนี่ยโอเค แล้วกูจะเลื่อนทำเพื่อ เดี๋ยวผมหาปืนของผมก่อนนะครับผม แล้วกูพิมพ์เชี่ยอะไรวะ เนาะชมนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ ผมเอาปืนแล้วก็ วันที่สอนทำแอนิเมชันแบบลื่นไหลลื่นที่สุดในโลกเลยนะครับผม ลื่นที่สุดในโลกเลยในโลกนี้เอาเป็นว่ากูทำแอนิเมชันได้เท่ที่สุด โอเคนะครับผมไม่ได้โม้นะ ขยับกล้องให้มันนิดนึงนิดนึงนะครับ แล้วก็ ถ้ายิงแบบนี้เหรอ แบบนี้ละกัน นิดหน่อยโอเค ประมาณนี้นะครับ อ๋อกูลืม <laughs> โอเค เมื่อกี้ก็อุบัติเหตุนิดหน่อย โอเคนะครับให้ทุกคนนะครับทำตามผมได้เลยอุ้ย เดี๋ยวตั้งตรงไหนวัดแชทนี่เนี่ยตั้งคำบนนี้แล้วกันส่วนวิดีโออันนี้แล้วก็อุ้ยอ๋อตั้งข้างล่างนี้ได้นะครับคน อ๋อตั้งแบบนี้ได้งั้นรู้งี้ก็ตั้งตรงนี้เลย โอเคนะครับ ฮัลโหลครับ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ผมปรับสุดนะครับ ประมาณนี้ โอเค มันก็จะได้แบบนี้นะครับเนี่ย โอเคนะครับแล้วก็ให้เราขยับแบบนี้ทีละส่วนนะครับ มันก็ จะ ออกมาได้ smooth smoothie นะครับผม ใครทำไม่เป็นก็กากอีกแล้ว <laughs> หยอกนะครับทุกคน รู้ไหมผมทำแบบนี้ลอกเลียนแบบจากใครน่าจะของท่านเปานะ ของไอแมวท่านเปาอะ เอิม ของแมวท่านของท่านเปาอะน่าจะรู้จักนะ ผมทำเลียนแบบเหมือนเขานั่นแหละแอนิเมชันเขาคือ smooth มากๆเลย ทำไปเรื่อยๆครับ โอเคนะครับ ยังไงวะ อ๋ออันนี้มันต้อง ถอยหลังนิดนึง เดี๋ยวค่อยๆวันนี้ล้างเครื่องทั้งวัน เดี๋ยวขอพูดนิดนึงครับ พื้นที่เต็มด้วย พี่ก็เต็ม เสียงของผมมันอาจจะเด็กไปหน่อยนะครับ มันอาจจะเด็กไปหน่อยเด็กเกินอ่ะคือเอาง่ายๆคือเด็กเกิน ทำไมมันไม่ตรงวะ กูหัวร้อนกับแอนิเมชันนี่แหละแอนิเมชันโง่ๆเนี่ย คนสร้างก็โง่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยกูหยอกนะกูหยอกเลยนะมึงอย่า <laughs> คนสร้างมันก็โง่ชิบหายเลย ไม่ใช่นะครับคนสร้างนี่คือดีมากๆเลยมาดูกันครับเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้นะครับผมถ้ามันเร็วเกินไปก็เราก็ปัด แค่เนี้ยโอเค มันก็จะได้ออกมาช้าแบบนี้แล้วก็มือก็จะสั่นนิดหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำท่ายิงปืนนะครับผม ยิงปืนก็ให้เราทำแบบนี้นะฮะ เฮ้ยได้ท่านเกราะเอ้ยบังเอิญจัง เอ้ยไม่ใช่ดิ ลบเสร็จกลับมา อีกจนหัวร้อนจนกูหัวร้อน อยู่ไหนวะ กี่นาทีแล้ววะเดี๋ยวพื้นที่กูเต็มแค่6 นาทีไม่เป็นไร เอาเอฟเฟกต์ปืนนี้ดีไหมวะ ปืนนี้จะดีเนาะ ตุ้ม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 โอเค ก็ค่อยทำนะครับผม อย่ารีบ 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 มือผมอาจจะเร็วไปหน่อยนะครับ เอา เอา ผมถนัดทำแบบนี้มากครับ มาดูผลลัพธ์กัน <laughs> ว่ามันก็จะออกมาแบบสั่นสะเทือน สมูทไหม สมูทไหมครับ ดันดันนันนัน สมูท สมูทไหม โอเค ลองทำแบบนี้ด้วยแล้วกัน แขนมันอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับผม เอ้ย มันก็จะออกมาเท่นะครับ อุ้ย หล่อเท่มากเลย อุ้ย ฝีมือกูดีขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย ตามไม่ทัน โอ้ย ก็เท่เหมือนกันเลย แล้วกูจะทำเสียงทำไมเนี่ย โอเค ก็จบแค่นี้นะครับ แอนิเมชันก็ผมจะมาสอนแค่นี้นะคะ เผื่อใครยังทำไม่เป็นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ บ๊ายบาย กี่โมงแล้ววะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่กี่โมงดิ ทุ่ม เออ โอเคนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย